ยิงเองแม่ติดบล็อกยังได้ซ้ำแถวสองของนพรัตน์แล้วเจ้าเอโอ้โห แม่ ใช้เป็นลูกส้นดีดเอาง่ายๆเลยครับหนึ่งศูนย์เลยครับอะไรครับเนี่ย ทุ่มเข้าไปสานนท์ให้ทางด้านพานุวรากรเติมด้านขวากระชากเข้ากรอบแล้วปาดมาหน้าประตูอะไรครับเนี่ยโอ้โห ตามตีเสมอทันควันเลยครับกลับเข้าสู่เกมได้เหมือนกันครับของหลังสนาม เอฟ ซี ครับ ตรงนี้ยังเป็นบอลกลางอากาศมาถึงเจ้าไพฑูรย์ตัดมาเจ้าเอแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยแม่ของเจ้าเอสอนเพชร ลูกที่สองก็มาแล้วเป็นลูกที่สองของตัวเขาเองด้วยครับ ไพฑูรย์จะแหวกขึ้นหน้าแล้วจะแตะหนีไปต่อได้ไหมได้ด้วยแล้วถึงเส้นหลังคัตแบ็กแล้วยังไงเรียบร้อย สอนเพชรอีกแล้วครับเจ้าเอสอนเพชรครับแม่แฮตทริกแล้วครับ สัตมันให้มาชลสิทธิ์ชลสิทธิ์แหวกขึ้นมาแล้วให้ตัวซ้ายที่ทางด้านเจ้าเอแล้วจิ้มเลยลูกนี้โอ ประตูที่สี่ก็มาครับแล้วก็เป็นประตูที่สี่ของเจ้าตัวด้วยครับทางด้านเจ้าเอสอนเพชร ของหลังสนามแล้วทุ่มเร็วแล้วตรงนี้นิทัศน์ชูปานจะเกี่ยวไปต่อได้ไหมตรงนี้ให้ตัวขวาแล้วจะยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ ตามมาเป็นสองประตูต่อสี่ครับทางด้านวิรัตขนาดผลครับ แล้วกลับตัวได้เจ้าเอบุกเข้าไปถึงกรอบแล้วจิ้มลูกนี้ เรียบร้อยเลยครับ โอ้ครับ อภิชาติให้ขึ้นหน้าได้สปีดแล้วของสกุลฉมเฉลาแม่เลี้ยงจี้เข้าหากรอบแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์เลยครับแม่หลอกจะยิงขวาแต่เอี้ยวตัวแล้วยิงซ้ายของสกุลฉมเฉลาครับขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับพาออกมาก่อนแล้วโอ้เกือบจะเสียบอลแล้วก็ยังไงยังชุลมุนอยู่เข้าทางบุญช่วยบุญช่วยเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยเลยครับ ประตูที่สองมาจนได้ครับจากบุญช่วยท่าสมุทรครับนำแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับ สุธีตัดเข้าตรงกลางตั้งป้อมหรือเปล่าแล้วก็ลองจ่อขึ้นมายังเกี่ยวไม่ได้แล้วยิงซ้ำของกิติเรียบร้อยเลยครับ สามประตูต่อศูนย์เลยครับจากกิติภูมาลา ขึ้นมาตรงนี้มาของอาลี อาลีจะแหวกเข้าซ้ายแล้วยิงมาตรงนี้เรียบร้อย เอาจนได้มาทางด้านอนุกูลเจริญกุลครับ มาชาร์จจังหวะสุดท้ายครับมา ขึ้นมาตรงนี้ยุทธพงศ์ได้แล้วแปรตรงนี้แล้วยังไงเรียบร้อยครับแม่มะกันทองแดง เอาจนได้แม่ ขึ้นนำเร็วเลยครับ หนึ่งศูนย์ วีวเกอร์ขึ้นนำครับตรงนี้ ขวาตัดเข้าในยุทธพงศ์กลับตัวยังไม่ได้แล้วให้มายังไงยิงของมะกันทองแดงเรียบร้อย นำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับจากผู้เล่นคืนลอบี ลอบีลองเปลี่ยนตัวเติมด้านขวาสุชากระแทกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้เอาจนได้สุชาทองสกุลครับ บวกสกอร์ที่สามให้กับทีมจนได้ครับขึ้นนำแล้ว สามศูนย์